เพื่อต้องการให้คุณชายรองพิจารณาต้องเสียเวลาไปไม่น้อย
คุณชายรอง
อืม
ที่เฒ่าแก่เจ้าพูดมานั้นน่าสนใจเลยล่ะ
อืม
นี่คืออัญมณีที่สวยงามล้ำค่าที่สุด พวกเราเนี่ยซื้อมันกลับไปแล้วก็ส่งให้ช่างขัดเงา แล้วนำไปทำเครื่องประดับว่านเป่าใจก็จะเจริญก้าวหน้าละ <laughs> บรรดาหญิงงามชั้นสูงผู้มั่งมีต้องพากันจ่ายไม่อั้นแน่และพากันแข่งแย่งซื้อเครื่องเพชรแน่นอนคุณชายรองท่านว่าไหม <laughs>
ขอเวลาให้ข้าคิดดูก่อนนะ
โถ่เอ้ยคุณชายรองยังต้องคิดอะไรอีกแล้ว
นะมาคุณชายรองเรามาดื่มกันดีกว่า
ดื่ม
<laughs> ดื่มดื่ม เออ
อ๋อนี่ นี่คุณชายรองข้าน่ะเพิ่งนึกออกเรื่องหนึ่งนะหลายวันก่อนเนี่ยเสนาบดีใต้เท้าหวังเนี่ยได้มอบหมายให้เราช่วยซื้อมรกตและหินโลหิตชั้นยอดให้นายท่านก็ตอบตกลงไปช่วยพวกเขาหาสินค้า นี่ไม่ใช่ฟ้าประทานหรอกเหรอ
ถ้าอย่างนั้น อาจารย์เจ้าของเหล่านี้ข้าเหมาหมดเลย
เฒ่าแก่เจ้าได้ยินหรือไม่คุณชายรองบอกตกลงโดยไม่มีข้อแม้ท่านก็คิดราคาเป็นธรรมหน่อยนะถ้าท่านได้ทำข้อตกลงกับเขาวันหน้าคุณชายรองได้สืบทอดท่านก็ไม่ต้องมีอะไรกังวลอีกต่อไปกินอยู่สบายเลยล่ะ
ก็พูดเกินไปเงินค่าเทียบคุณชายรองไม่ได้หรอกคุณชายรองเห็นข้าเป็นสหายก็นับว่าเป็นโชคดีของข้าแล้ว เอาละ งั้นเท่านี้เป็นไง
สูงไปไหมเนี่ยสูงไป
เฮ้ยตอนนี้ก็ซื้อมามันก็ราคานี้แหละวันนี้ข้าขายข้าวเนื้อก็เพื่อคุณชายรองนะ
มีเหตุผล อากุ้ย
ขอรับ
เอาผู้กันมา
ขอรับ
มา <laughs> เรามาดื่มกันมา <laughs>
นี่
แม่นางหลิว
แหมวันนี้เจ้าน่ารักมากเลย
แม่จ้าแก้มนุ่มๆนะเนี่ย
คุณชายรอง นี่เถ้าแก่ซูซินอี้
ได้ยินชื่อเสียงมานานมีโอกาสพบนับเป็นวาสนาพ่อค้าที่เดินทางมามากมายซูซินอี้ มีตาหามีแววไหม
พูดดีพูดดีมาเชิญนั่ง
อ๋อเชิญ
คุณชายรองท่านเกรงใจไปแล้ว หากไม่ใช่เพราะซี่เอ๋อข้าก็คงไม่มีโอกาสได้พบท่าน
ซี่เอ๋อ
ข้าเป็นหนี้บุญคุณเถ้าแก่ซูที่รับข้าไว้เป็นบุตร ความเมตตามากล้น ยากจะทดแทน พ่อบุญธรรม หลิวซี่ขอดื่มให้ท่าน
เถ้าแก่ซูข้าขอดื่มให้ท่านยินดีด้วยขอให้ท่านทั้งสองสมปรารถนา
อ๋อ <laughs> อ๋ออ่ะมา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  <laughs> อ๋อ ยังไม่รีบนั่งลงอีก ดูเจ้ากับคุณชายรองสิ ใครเห็นก็คงคิดว่าดื่มเหล้ามงคลแต่งงานกัน
พ่อบุญธรรมอย่าล้อเล่นแบบนี้สิเจ้าค่ะ
<laughs> เออข้าน่ะค้าขายข้ามพรมแดนมานาน อยู่ในเมืองหลวง1 ปีแค่ไม่กี่เดือน คุณชายรอง ข้าต้องรบกวนท่านแล้ว ดูแลนางให้ข้าด้วย
ข้าจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังเลย อ๋อจริงสิเท่าแก่สู้ ท่านอยู่นอกด่านมาแรมปี ท่านคงทราบเรื่องราวนอกด่านไม่มากก็น้อย
ข้าก็พอรู้บ้างแหละ นอกด่านเทียงจงหยวนไม่ติดแผ่นดินกว้างใหญ่รู้แล้วแต่เป็นทะเลทรายต้องระวังให้มากบรรดาพ่อค้าหลายต่อหลายคนเอาชีวิตไปทิ้งที่ทะเลทราย เพียงแค่นึกถึงก็ทำให้ใจสั่นแล้วล่ะ เฮ้ไม่ทราบคุณชายรองเนี่ยเคยมีประสบการณ์แบบนี้มาบ้างหรือเปล่า
ใจนั้นปรารถนา แต่ท่านพ่อข้าไม่ยินยอมข้าไม่เคยออกไปนอกด่านเลย ดังนั้นปอฉีอยู่มาจน20 ปีแล้ว ชีวิตข้าน่าสงสารมากเลย
อ่านหนังสือนับหมื่นเล่มไม่เท่าเดินพันลี้ออกไปเผชิญโลกจึงได้รู้ว่าโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งพิเศษ เช่นถ้ำโม่เกาที่ตุนหวง วัดใหญ่จางเหยียน การสู่ทะเลสาบเทียนฉือพระจันทร์เสี้ยวทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสิ่งอัศจรรย์ทั้งสิ้น คุณชายรองหากท่านมีโอกาสต้องเดินทางไปดูด้วยตาตัวเองจะได้ไม่เสียชาติเกิด
เท่าแก่สู้ ความรู้ท่านช่างกว้างนักปอฉีชื่นชมมาก
<laughs>
หวังว่าคงจะมีสักวัน
เสี่ย
เจ้าค่ะ
พ่อได้ส่งถ้วยกระเบื้องเคลือบมาให้เจ้าชอบหรือไม่
ถ้วยกระเบื้องเคลือบนั้นรูปแบบสวยงามแถมยังแปลกตาไม่เคยพบเห็นมาก่อน
อ๋อ
แม่นางหลิว ก่อนนี้ข้าคิดจะนำจอกจุกเขียวมาเป็นของขวัญให้เจ้าแต่ว่า บังเอิญทำเงื้องะ น่าละอายใจนัก
<laughs> แค่เรื่องเล็กน้อยอย่าได้ใส่ใจไปเลยเสี่ย อย่าได้ให้คุณชายรองลำบากใจแหละ <laughs> ข้ายังมีถ้วยที่หายากเหมาะใช้ดื่มเหล้ายิ่งนักวันหลังจะนำมาให้ดูก็แล้วกันนะ
ขอบคุณพ่อบุญธรรม
อ๋อ แม่นางหลิว ข้ามีมรกตและหยกมอบเป็นการขอโทษหวังว่าแม่นางหลิวจะรับเอาไว้
เอ๊ะช้าก่อน
ทำไมเหรอนี่มีอะไรไม่ถูกงั้นเหรอ
คุณชายรอง ของสิ่งนี้เนี่ยไม่แน่ว่ามันคือหินย้อมสี ไร้ค่าไร้ราคา